วันนี้นะครับตื่นเช้ามาก็โดนใช้เลยนะครับ แม่ก็ใช้ไปเอาฝุ่นมาใส่ต้นไม้นะครับ ไอ้ลูกชายที่น่ารักอย่างผมก็ต้องไปแล้วครับผม อ่าเราก็มาเริ่มเลยหาอุปกรณ์ครับผมนี่ได้ถุงแล้วอ้าวได้ถุงแล้วเราก็ไปกันเลยครับ อ่า ขึ้นรถคู่ใจไปเลยนี่ไง อ่าซาเล้งคู่ใจครับ สีชมพูหวานแหววครับผม เมื่อได้อุปกรณ์แล้วนะครับ ก็ไปเลยยานพาหนะสตาร์ทเอาไป พอนึกขึ้นได้นะครับ เอ๊ะทำไมเราต้องไปเอาฝุ่นไกลจังเลยนี่แหละครับผม นี่แล้วก็ตักเอาอยู่นี่นะครับ ฝุ่นนี่จะไปยากอะไรเอาฝุ่นไปใส่ต้นไม้ นี่ก็ตักไปเลยครับ มันจะไม่เห็นยากอะไรอ้าวพอได้ผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ก็เข้ามาตรวจสอบสินค้านะครับ เปิดขึ้นมา เอ้า นี่มันไม่ใช่ขี้ควายเนี่ย เอาใครจะไปรู้ล่ะไอ้ฝุ่นที่เรียกกันนี่มันคือขี้ควายเอาไปใส่ต้นไม้ โอ้ยแล้วใครจะไปรู้ล่ะครับคุณแม่ครับ